กัน เพิ่นยังน้อยอายุยังน้อย มีผัวแต่อายุเท่าไหร่นี่
ยี่สิบห้าปี
ผัวนะเช่าห้า ตอนถ้าเจ้าเอากันแรกๆนะอายุเจ้าเท่าไหร่ ปีกายนี่บ่
แม่น
โอ้ถือว่าสิบเจ็ดปีสิบเอาหัวสิบหกปีได้ลูกหนึ่งลูกผู้ทำอิฐ เป็นอะไรเจ้าอาศัยอยู่น้ำพ่อแม่บ่หรือว่าจังไดนะ
แม่น พ่อก็บ่มีอยู่กับแม่กับน้อง
พ่อบ่มีเจ้าเป็นลูกกกบ่
หือลูกติดอ้าย
สบายดีเด้อพี่น้องกราบทักทายสบายดีพี่น้องอันเบิดสุภูสุคน เบิดสุหมองสุบอนพี่น้องมื้อนี้อยู่กับครอบครัวหนึงพี่น้องซึ่งมีคนแนะนำมาผัวก็เป็นพิการว่าซั่นซะ ไปเฮ็ดงานแล้วก็ตกเฮือนเป็นพิการ ลูกก็ยังน้อย บ่อยู่บ่อนเช้าก็คือได้อาศัยพ่อแม่อยู่แล้วก็ ข้าวกะแลงแกงขาดหม้อบ่มีให้หน้าตะกร้าเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะ ถือว่าก็ลำบากพอสมควรเนาะเพิ่นก็เลยแนะนำมา บอกรีบมาสัมภาษณ์ลองเบิ้งเพิ่นว่าเธอเฮามีบุญมีอันนั้นก็พอได้เข้ากินก็โอเคเพิ่นว่าเนาะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องปะ อยู่นอกอยู่นอกบ้านพุ่นนี่ฝน นี่นะเพื่อนหลังนี้แหละพี่น้อง อืม โอ้สบายดีเด้อสบายดี โอ้ ลูกเจ้าบ่น่ะ
โดย
ยิงหรือผู้ชายนี่
ผู้หญิง
โอ้เจ้านอนนี่บ่
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องบนเพิ่นนอนก็กระเทิบมึงกระเทิบลงมา อืม จักเดือนแล้วนี่
ยังบ่ฮอดเดือนหาก็เศร้ามื้อ
เช้ามื้อ กำลังคลอดเนาะ จักมื้อแล้วออกไฟนี่
ออกไปหากะอาทิตย์หนึ่ง
ทิศหนึ่ง โอ้เป็นได้ได้ยินข่าวว่าผัวเจ้าเพิ่นบ่หันบ่หรือว่าจะได้
แม่นแหล้วเพิ่นบ่หัน
เพิ่นเป็นหยังล่ะ
เพิ่นตกเรือน
ตกเฮือน เพิ่นตกเฮือน
แม่น
เพิ่นไปเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าจังได
แม่นเฮ็ดเรือนน้องสาวเพิ่นอยู่บ้าน
เออ ก็เลยตกเฮือน
แม่น
โอ้ยาละยายา อย่าเพิ่นอืมชื่อจังไดนะเจ้านะเคย
ชื่อหวัง
พัง อายุทำใดแล้วเจ้านี่
อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
โดย
ได้ลูกผู้ทำอิฐบ่
แม่น
เออ น้องข้างพี่น้องเนาะขอเอิ้นอะน้องก็แล้วกัน เพิ่นยังน้อยอายุยังน้อย มีผัวแต่อายุเท่าไหร่นี่
ยี่สิบห้าปี
ผัวนะเช่าห้า ตอนถ้าเจ้าเอากันแรกๆนะอายุเจ้าเท่าไหร่ ปีกายนี่บ่
แม่น
โอ้ถือว่าสิบเจ็ดปีสิบเอาหัวสิบหกปีได้ลูกหนึ่งลูกผู้ทำอิฐ เป็นอะไรเจ้าอาศัยอยู่น้ำพ่อแม่บ่หรือว่าจังไดนะ
แม่น พ่อก็บ่มีอยู่กับแม่กับน้อง
พ่อบ่มีเจ้าเป็นลูกกกบ่
หึลูกติดอ้าย
มีอ้ายผู้หนึง
แม่นอ้ายไปบวช
อ้ายน่ะเป็นครูบา
โดย
เออ อ้ายเป็นครูบา เจ้าก็เลยอยู่อยู่อั่นผัวเจ้าเด้เป็นคนบ้านใดจ้ะ
คนอยู่ตะแคก
เพิ่นละเลยมาอยู่น้ำเจ้า
แม่น
โดยโดย เป็นชูมือนี่ใช้ชีวิตไปได้มือนี่
หาดำไร่ดำนานี่แหละ
มีหน้าดำบ่
บ่ไปดำนารับจ้างเพิ่น
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้างเอาข้าว
รับจ้างเอาเข้า เพิ่นให้เข้าก็เอาเพิ่นให้เงินก็เอาแบบนี้บ่
แม่น
แล้วอัน ผัวเจ้าได้ชาเพิ่น เพิ่นอันนั้นบ่เพิ่น ไปได้อยู่บ่
ไปได้อยู่
ไปได้ก็งมไปหั่นแหล้ว
บางมื้อก็เจ็บหัวเข่าแล้วก็บ่ได้ไป
ทานไป มือเลิกเจ็บแห้งก็ไปไป
หางมือก็เจ็บหัวเจ็บหัวเข่า
แม่น
อืม เจ็บหัวเข่าแบบ เจ็บแบบไหนล่ะหัวเข่าแบบว่าเพิ่นตกกระทบบ่
เพิ่นตกลงมาแต่คานเรือนแหละ เจ็บแบบอัน เพิ่นเจ็บแล้วปั้นบีแข้งแล้วติงบ่ได้เลยแข้งแข็งกะเดอยู่ลุกบ่ได้
ว่าง่ายๆเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่น
บ่อายเลย
เออ อืม น้องข้าง
เบิ่งนี่ ไปเชื่อบ่ได้
แล้วเป็นหยังอันนี้
เออตก
อันตกหกก็
ตกเรือนไปลิ้นกับอ้ายแล้วตก
ตกเฮินล่ะไปลิ้น
ตกแล้วเหล็กตะปูเสียบ
แล้วปันนี้เราเป็นอัมพาตเฮงได้ลูกน้อย
เออ ถือว่าเจ้าก็ไปใช้ก็บ่ได้คือกันแม่นบ่
ไปแสกก็บ่ได้
ผัวน่ะไปได้อยู่ผัว
ถูกก็ไปได้มือเลิกไปได้แล้วไปได้มือเลิกไปไม่ได้แล้วนอนอยู่แม่น่ะให้
อืม อืม
จะลูกให้
ถือว่าอันนั้นเนาะ ถือว่าแบบสองคนสองคนก็คือเฮ็ดงานบ่ได้จักคนเลย แบบผู้ผัวก็ไปดำนาบ่ได้
ไปได้แต่ดำไร่ดำนาแล้วมื้อใดไปได้ก็ไปมื้อใดไปบ่ได้แล้วก็บ่ได้ไป
มันมันมันเป็นมือเป็นเทื่อเป็นเทื่อมาบ่รู้ว่าได
บัดเพิ่นเจ็บแบบเพิ่นไปหลายแหละยืนหลายอิหยังหลายแล้วเจ็บก็บ่ได้ไป
เต็มสามสี่มื้อแล้วเจ็บนะ
สองสามมื้อเพิ่นก็เจ็บเทื่อนึง
อืมมันแบบว่าเจ็บมาเป็นเทื่อแบบประดงเนาะ
แม่น
อือฮึ
อืมอืมนั่นแหละกิน
แปลว่าไปเป็นจั่งใดคืออันมาได้พากันมาอยู่พี่แบบ อันทางเฮือนผัวจะเด้เพิ่นก็บ่มีคือกันบ่หรือว่าจะได
เพิ่นก็ซื้อข้าวกินคือเดียว แต่เพิ่นมีไร่มีนาเพิ่นแบบหลายคนแล้วขน้อยแล้วมาอยู่นำแม่แม่น้องอ้ายแบบไปบวชบ่มีผู้อยู่มา
เออผู้พ่อเด้
พ่อบ่มี
ผู้พ่อนี่เพิ่นเพิ่นป้าไปหรือว่าเพิ่น
บ่มี เพิ่นไป
เสีย
เพิ่นไปเอง
โอ้เพราะ
น้องก็ไปนำผู้หนึ่งแล้วอยู่อยู่นำแม่นำเอื้อยแล้วผู้หนึ่งน้องแล้วไปนำพ่อแล้วผู้ชาย
อืมอืมก็คืออันเพิ่นแยกทางกันกับแม่ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
แยกทางกันกับแม่ผู้เป็นพ่อนะเพิ่นก็บ่ได้กลับมาเบิ่งแยงเจ้าบ่
บ่
ไปแล้วเพิ่นก็ไปมีครอบครัวใหม่เพิ่น
บ่ยังบ่มี อยู่แต่กับน้องแหละอยู่อยู่สวนอ้อย ไปเผาอ้อย เพิ่นก็บ่เห็นหุ่งตาบอดเบิ่งหนึ่ง
อืมหนักหนาสาหัสอีหลีแต่ว่าแยกทางกันแล้วกับแม่เนาะ
แม่น ได้สองปีแล้วบ่สองบ่สามปีนี่แหละ
ไปก็ทุกข์คือเก่าพี่น้องเนาะ
เพิ่นไปเพิ่นก็ไปเผาอ้อย อยู่สวนอ้อย เขตแถวขัวเซบั้งไฟพู้นแหละไป
อืมก็ง่ายถ้าเพิ่นก็เอาตัวบ่รอดคือกัน
แม่น
เนาะ
แต่กี้ก็อยู่นำกันก็ไปเผาอ้อย ไปหาเงินซื้อข้าวกิน ไปเผาอ้อยอยู่
ตะกี้ก็ตั้งแต่อันอยู่นำกันกับแม่นะบ่
แม่น แม่ก็โซพ่อก็โซ แม่ก็เป็นมะเร็งก็ไปไสบ่ได้
มะเร็งบ่ได้หรอ
เป็นมะเร็งอยู่เต้านมแล้วเพิ่นไปปาดเทื่อหนึ่งแล้วก็บ่ดี เป็นเบาหวานเป็นหยังขน้อยก็ลงมาอยู่นำแม่
โอ้ โอ้หนักได้เป็นมะเร็งเต้านม
แต่กี้น่ะอ้ายอ้ายขึ้นไปบวชแล้วลงมาอยู่นำแม่บ่มีไผอยู่นำแม่แม่ก็หากินก็ไปบ่ได้
เจ้าของมาก็พอดีคลอดลูกคลอดลูกแล้วก็ไปบ่ได้ซ้ำลูกน้อย ลูกน้อยนี่ยังได้ฮอดเดือนเป็นไงลูกลูกลูกหัวสาวลูกสำอิดว่าซั่นซะ
อืมของนาง
นอนนี่กับผัวเจ้าเนาะ
โดย
ค่ำมา อืมพี่น้องเอ้ยนี่แหละข้าวกาดแรงแกงขันหม้อ แถมมัน ว่าง่ายซะ ทำพิการทั้งสองผัวเมียก็ว่าได้ เนาะพี่น้อง
คันบ่ไปก็บ่ได้นมให้ลูกกิน ลูกก็ซื้อนมกิน
ลูกก็ใช้ซื้อนมกิน
โดย
เออ เอานมเจ้าเด้นมเจ้าบ่เพิ่นบ่กินบ่
เพิ่นบ่กิน เพิ่นกินแล้วเพิ่นฮาก
เพิ่นกินแล้วเพิ่นห้า
โดย
เออ พวกเพิ่นกินแล้วเพิ่นว่าไงเพิ่นบ่กินนมแม่
โดย
นมหยังเพิ่นกินฮะ
มันเอาไปโชว์มันไป
เด็กแต่เย็นบ่
เอาโซบมาให้อ้ายเบิ่งไป
ไปมันเอามาให้อ้ายเบิ่งไป
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเฮาสัมภาษณ์บางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องอยาก ช่วยเหลือน้องเพิ่นว่าซั่นซะ ก็ให้น้องเพิ่นได้ โอ้ดูเม็ก เพิ่นกินแต่เกิดเลยบ่นมอันนี้นี่เด้อพี่น้อง
โดย
นมตาดูเม็ก เบิดอะดิพี่น้อง เนาะ อืม
ทานมาเกินก็มี
ดูเม็กดูเละ กินแต่เกิดแปลว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นเกิดมาแล้วเพิ่น
ตอนเกิดน่ะกินสี่มื้อ
กินนมเจ้าน่ะบ่
โดย เพราะว่าอีเพิ่นอยู่โรงหมอแล้วเพิ่นขึ้นใส่อบซี่แหละ เพิ่นบ่กิน เพราะว่าบ่ได้อยู่นำกันแม่อยู่ลุ่มพ่อลูกอยู่เทิง เพิ่นบ่สมบูรณ์แล้วซื้อนมให้เพิ่นกินมาเฮือนแหละเพิ่นกินแต่สี่มื้อ ไม่ยาเลยบ่หาบ่กินเลย
อืม เพิ่นแคะนมแม่พี่น้องเนาะก็เลยต้องได้กินนมเสริมว่าซั่นซะ อืม น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเคสนี้ก็ได้ แล้วแต่ เอฟ ซี พี่น้องบ่สุผู้สุคน พิจารณานำกันพี่น้องเนาะ เคสนี้ก็ได้ เออ ผัวเจ้าเนาะไปดำนารับจ้างมาซื้อนมให้ลูกเนาะ
โดย
เพื่อสิใหญ่บ่ได้ง่ายเด้อบาดนี้ เพื่อลูกสิใหญ่นี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะกินนี่นะเป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงชื่อมีชื่อแล้วบ่นี่
โดยมีแล้ว
ต้องถือว่าปัจจุบันนี่อยู่ในเฮือนนี่จักคนนี่นะ
อยู่กันห้าคน
ห้าคน มีเจ้าแล้วก็
พวกทางผู้น้อยนี่แหละ
เจ้าผัวเจ้าเนาะ
โดย แม่น้อง
แม่แล้วก็น้องสาวห้าคน คือว่าห้าคนนี่ก็คืออันข้าวขาแรงแกงขัดหม้อเนาะ
โดย
เออพี่น้องเนาะบ่าวลีก็บ่ได้สร้างเข้ามาทางนี้นะบ่ทันได้เคยเข้ามาทางนี้จักเทื่อกำลังเข้ามาแต่ก่อนก็อยู่แต่เนาะเพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านใหญ่อยู่ก็เลยบ่ได้รู้จักครอบครัวนี้น้องพังเจ้าเป็นหมู่กันกับเขาน้องแก้วอีหยังเนี่ยบ่
เป็นแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นไป
ไปไทยบ่
บ่ไปเฮ็ดงานอยู่เซโน
อ๋อเป็นคือเก่าหั้นแหล้วตอนแต่บ่ได้พ้อกันก็สิ
เขาบ่ลิ้นนำแล้วเดี๋ยวนี้เถอะ
เขามีแล้ว
โอ้อย่าว่าจังซั้นลิ้นน้ำคู่เทื่อถ้าคนหมู่กันบ่ว่าไผทุกข์ไผมีก็ลิ้นก็ฮักแพงกันคือเก่าหมู่คู่
เขาเขาบ่มีเวลาเขาไป
เขาไปหาเงินไว้
เจ้าเจ้าเจ้าน่ะรุ่นเดียวกันนะว่าแล้วกันเนาะเกิดเกิดพร้อมเดียว
โดย แม่น
ตอนนั้นช่วงยังเด็กน้อยอยู่มีอันนางนุ่นเนาะตอนนั้นเนาะนางนุ่นได้สบายคือบ่เห็นเฮ็ดเฮือนให้แล้ว
เพิ่นแบบเพิ่นไปตามประสาไปหานอนแต่เรือนคนอิหยังเพราะเพิ่นอันนั้นเด้เพิ่นติดยาบ่อิหยังเพิ่นป่วงเพิ่นบ่ได้
เพิ่นหลอนบ่
บางมื้อก็เห็นตามป่าเพิ่นมาลิ้นตามป่าขวัดขี้ดินขี้หญ้าลิ้น
เราอยู่บ้านบ่เดี๋ยวนี้นะซุมื้อนี่นะ
บางมื้อก็เห็น บางมื้อก็ไปคำกบ บางมื้อก็ไปหานอนตามเถียงนาคน
อ๋อ
ไปนอนแบบพวกเขากินนั่นแหละ แต่เพิ่นบ่นั่นแหละสองสามมื้อน่ะก็เห็นเพิ่นอยู่
เพราะว่าอันนี้ก็ถามมันบ่แม่นว่าเราถามเรื่องผู้อื่นพี่น้องเฮาเฮาอยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แล้วนะคือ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 เฮือนบ่มีผู้อยู่หั้นนะ
เพิ่นบ่ได้อยู่เรือนไปอยู่เขตคำกบเขาอยู่คำกบ
ก็ ก็ พี่น้องเพิ่นเนาะอยู่เนาะ
บ่เพิ่นไปตามภาษาเพิ่นเอง
เปลี่ยนไปทางใหม่
บ่มีบ่มีพี่น้องได้อยู่คำกบ มีแต่แม่ม่าแหละเป็นพี่เป็นป้าเพิ่นเท่านั้นแหละ
ตะกี้ก็ลิ้นนำกันแต่เจ้าเนาะ
แม่นแต่กี้ไปไสก็ไปนำกัน หาหน่อไม้หน่อมันก็ไปนำกัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต่างคนต่างนั้นนะว่าใหญ่ก็ยังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องสิบเจ็ดปียังน้อยอยู่ถือว่าเราก็เอาผัวแต่น้อยแน่แต่ละคน ผัวจะน้อยแล้วสิบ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 เจ็ดปี บ่เป็นหยังพี่น้องเอาแต่น้อยก็เนาะ เพียงแต่กุ้มกันเดี๋ยวนี้เริ่มสิบ่กุ้มกันละผัวสิบห้าปีนะผัวใหญ่อยู่ผัวน่ะเป็นผู้ใหญ่อยู่
ใหญ่ไปเป็นอัมพาตอยู่ได้
ใหญ่ว่าตกเฮือน ไปรับจ้างนี่แหล้วเนาะ
แม่น
จึงตกเฮือนน่ะ
ไปหากินข้าวกินน้ำนี่แหละ
เออ
หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่แล้ว
ตกน่ะตกอยู่บ้านผมบ่
แม่นตกอยู่บ้านเพิ่น
ตก ท่าแขกผู้เอ้ย
แม่น
ท่าแขกเนาะ
แม่น
เจ้ากิน ไปเฮ็ดจังได๋ก็จังพ้อกันเอาไอ้ถามเลย
พ้อในโทรศัพท์นี่
พ้อกันใน Facebook บ่
แม่น
แชทเล่นนำกันก็เลยฮักมักกันเพิ่นก็เลยมาขอเพิ่นขอแล้ว
ยังบ่มีเงิน ยังบ่ได้ขอ
ถือว่าเพิ่นมาอยู่นี่แบบว่าอยู่ธรรมชาติซื่อบ่เพิ่นบ่ได้ขอได้แต่งบ่
แม่น ยังบ่ได้ขอบ่ได้แต่ง
บ่ได้ขอได้แต่ง
คนโทรมาเอาเอาคนพักเลยนะไว้
เออ
เห็นไหมนะ
เอาแหละโทรมา
ใจฉันเอา
ขอ
ทับเพิ่นเลยเด้อ
ขอก็บ่ได้ขอ
บอกอ้ายบ่อยู่ไม่ไหวโทร
ขอก็บ่ได้ขอแต่งก็บ่ได้แต่งพี่น้องเนาะเพราะว่าด้าน ว่าง่ายผู้ใหญ่บ่ทันฮอดกันเพิ่นมาอยู่ซื่อ
พ่อแม่เพิ่นน่ะมาแล้วแต่ว่าเงินคำนายเพิ่นหาเอง พ่อแม่เพิ่นลงมาหาพ่อบ้านแล้ว
มาเว้ากันแล้ว
แม่น
โอ้ก็โอเคแล้วท่านได้ซำนะฮะ
แต่เพิ่นเพิ่นให้ ผัวค่อยหาเงินเองแต่งเอง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพ่อห้างเพิ่นแต่งให้แล้วเด้
ผัวเจ้าน่ะเป็นพ่อห้างบ่
โดยลูกหนึ่งแล้ว
แล้วมีลูกบ่ เออ เป็นพ่อห้างแต่อายุยังน้อยเลย
ไปนายโทรมานะ ฮะ ฮะ อืม
อืมอืม เบิ่งแบบนี้แหละพี่น้องเนาะช่ำสิเห็นว่าซั่นซะ พาเจ้ากินข้าวกับหยังแต่ละมื้อนะเจ้า
อืมกินกับน้ำซอส
เขาไม่ที่เกี่ยวละ
กินน้ำซอสกินเกลือชัดแล้วเนาะคนออกไฟใหม่
แม่น
ย่านพิษกรรมได้คนออกไฟใหม่ จักมือเจ้าอยู่กรรม
อยู่สิบเอ็ดมื้อ
สิบเอ็ดมือลองออกบ่โดนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็นเชยเนาะลูกเจ้าเนาะบ่เคยกะ แพงอยู่ว่าเอาอาถามเลย
แพง
ได้ลูกมาแล้วแพงเนาะ
อืม
อือฮึ
มาเนาะ
ได้ลูกมาแล้วแพง เมืองผามานผามีนกับพี่น้องเนาะดำดำ ปะเดี๋ยว พนบ่ได้หัวหำหัวจะบ่อยู่นี่
หัว
โอ้ละ
หัวเปียกเบิดไหม
ถามเลย
ออนไลน์เขาเปียกไปเลยบัวอัน
อืม
ฝนตก
รถไถแต่ถ้าพ่อเพิ่นอยู่บ่น่ะ
แต่แต่ไม่เฒ่า
เฮือนอกก็เฮือนเข้าบ่นี่
โดยเฮือนแต่ไม่เฒ่าย้ายมาอยู่บ้านนี้
เออ เฮือนแต่มันเท่าย้ายมา
โดย
เฮือนกกเฮือนเข้า จุดกำเนิดถ้าเจ้าได้เป็นคนบ้านได้ใช่แต่แต่เจ้าเกิดอยู่พี่บ่
บ่เกิดอยู่บ้านแมดบ้านเหล่าเขตเซโน
โอ้ทางระบานเรา
อยู่บ้านแมดแม่เฒ่านะย้ายมาอยู่พี่
ก็ได้ตามเพิ่นมาเจ้าก็ตามเพิ่น
โดย ผู้น้อยมาจากซ้ำนี้หรือบ่
เจ้ากำลังเกิดแล้วมาโลดน่ะเนาะ
ได้บ่ปีหนึ่งบ่แม่พามา
อืม
ได้ปีหนึ่งเดือน
แสดงว่าเป็นคนบ้านนี่คือกันพี่น้อง ซ้ำเกิดอยู่พี่ มาแต่น้อยๆ จำพ่อถ้าเจ้าบ่มีให้มีนาแม่น เป็นคนอพยพเนาะ
โดย
ก็คือหมู่บ้านนี่ก็คือฮู้แหละพี่น้องเพิ่นส่วนมากที่มีแต่คนอันอพยพมาจากบ่อนอื่น ย้ายถิ่นฐานก็เลยมาพี่ก็เลยบ่มีให้มีนาอยู่พุ่นมีอยู่บ่อยู่พุ่นจ้ะ
บ่มี
บ่มี
อืมพุ่นก็บ่มีคือกัน โดยโดยโดย นี่แหละพี่น้องเนาะ น้องพังชื่อเพิ่น ผัวเจ้าเด้ชื่อจังไดนะข่อยลง
สื่อสิพัน
น้องพังแล้วก็บ่าวสี่พัน แต่ว่าบ่เห็นตัวเพิ่นไว้มื้อหน้าเดี๋ยวมาสิมาหาเพิ่นพี่น้องเนาะมีโอกาสมื้อหน้า มาหาเพิ่นหาเพิ่นมีแต่ว่าให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ สิช่วยค่านมค่าข้าวค่าน้ำน้องเพิ่นก็ได้ อ่าที่แต่ทางเบาโอลิก็มีหน้าที่ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นถ้าเพิ่นได้ เห็นคลิปนี้แล้วเพิ่นดีตนสงสารกันแล้วแต่บุญ แล้วแต่บุญวาสนาได้น้องพันธุ์น้องพังพันพันหรือพัง
พัง
พังเนาะ
โดย
โดยแล้วแต่บุญวาสนาว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับบุญเฮาคือกันเนาะ เอาจังใดอ้ายก็สิได้กลับก่อนบัดนี้มื้อหน้าอ้ายสิชวนหมู่มานำ มาเบิ่งเจ้าเจ้าคือสิบ่ได้ไปไสดอกเนาะเพราะว่าเจ้า
โดย
ไปภาษาก็บ่ได้ ผัวเจ้ามื้อนี้ผัวเจ้าบ่อยู่ซ้ำ บางมื้อแล้วเจ็บแห้งแล้วก็บ่ไปมื้อบ่เจ็บแห้งก็จำเป็นต้องไปแบบนี้แหละเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดงานรายวันมื้อละแสนแสนหนึ่งแสนปลายนี่แหละพี่น้อง ตามภาษา อ๋อ เอาจังไดอ้ายก็สิขอตัวก่อนเด้อน้องหล่าเด้อจ
โดย
ังไดก็อยู่ดีมีแฮง
โดย
สบายดีสบายดีเด้อนะบ่เป็นหยังน้องมือไว้นี่ครับพี่น้อง นี่คือสถานที่เพิ่นอยู่พี่น้องอาศัยอยู่ เพื่อนแม่ และก็ผู้พ่อนะเลิกลากับแม่ไปแล้ว พี่น้อง ตอนนี้นะพิการทั้งสองผัวเมียก็คือแม่ก็ คือว่าเราบ่มีผัว บ่มีผัวก็ค่อนข้างจะลำบากแน่พี่น้อง แล้วก็บ่มีหยังเนาะก็พิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องเป็นตาซอยซำใดก็โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เบาลิกสิขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง สบายดีเด้อ